วิธีแคปภาพหน้าจอมือถือง่ายๆทำได้ยังไง ตามครูนายไปดูเลยครับ
เริ่มแรกนะครับ ให้เราเข้าที่การตั้งค่าครับ แตะที่การช่วยการเข้าถึง แตะที่การสัมผัสนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ จะมีเมนูที่เขียนว่า แตะด้านหลังเครื่องนะครับ จากนั้นให้เราเลือกว่าเราจะใช้การแตะแบบไหนนะครับ ก็จะมีแตะ 2 ครั้ง แล้วก็แตะ 3 ครั้งนะครับ ยกตัวอย่างครูนายจะเลือกเป็นแตะ 2 ครั้งนะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกการทำงานนะครับ ว่าพอเราแตะ 2 ครั้งเนี่ยจะให้ระบบมันทำงานแบบไหนนะครับในที่นี้ให้เราเลือกถ่ายภาพหน้าจอนะครับ ให้เป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้ จากนั้นก็ให้ปิดการตั้งค่าออกไปนะครับ แล้วก็ลองทดสอบดูนะครับ โดยการแตะด้านหลังเครื่อง 2 ครั้งนะครับ เขาก็จะแคปหน้าจอให้เราแบบนี้นะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์บอกครูนายด้วยนะครับ สวัสดีครับ